ครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาพูดคุยให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเทคนิคการเลือกมีดเล่มแรกนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาสู่วงการมีดใหม่ๆนะครับ หรือผู้ที่ต้องการจะเริ่มสะสมหรือเริ่มใช้งานนะครับมีเทคนิคอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูกันได้เลยนะครับ โอเคครับมาพูดถึงเทคนิคหลักๆ ในการเลือกมีดต่างๆครับสมมุติแบบท่านจะเลือกซื้อมีดเล่มแรกนะครับท่านอาจจะสอบถามจากคนรู้จักคนใช้งานหรือเพื่อนฝูงต่างครับว่ามีดแบบไหนดีรุ่นไหนดี สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับคือให้ท่านนะครับ เลือกที่ท่านชอบนะครับเพราะเงินที่เราจ่ายไปแล้วเราได้มีดกลับมา มีดนั้นจะอยู่กับเรานะครับ จะอยู่กับเราในทุกๆวันนะครับ ถ้าเกิดท่านซื้อมาแล้วมันไม่มีความสุข มันจะทำให้ท่านเกิดความไม่สบายใจนะครับ ท่านจะเกิดคำว่า รู้งี้ซื้อเล่มนู้นเล่มนี้ รู้งี้ซื้ออันนู้นอันนี้ดีกว่า รู้งี้เชื่อตัวเองดีกว่านะมันจะมาเสียใจทีหลังนะครับนี่ครับสำหรับเทคนิคแรกผ่านไปครับ ซื้อตามที่ท่านชอบนะครับ หรือบางทีอาจสมมติมีมีดยี่ห้อเดียวกันอะไรแบบนี้ครับ อันนี้เป็นมีด Columbia ครับตัวอย่างทุกรุ่นนี้ผมมีขายครับท่านสนใจรุ่นไหนสามารถติดต่อซื้อได้นะครับ ท่านสนใจรุ่นนี้นี่อันนี้ก็สวยอันนี้ก็ชอบอันนี้ก็ถูกใจแต่ท่านสามารถเลือกได้เพียงหนึ่งเล่มก่อนเท่านั้นด้วยงบประมาณที่จำกัด ผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับ ท่านซื้อเถอะครับ ชอบอันไหนท่านซื้อเลย เพราะยังไงเดี๋ยวมันเล่มอื่นมันก็ตามมาครับเชื่อผมนะคนเล่นมีดนะครับ ไม่ได้หยุดแค่เล่มแรกครับ มันจะไปเรื่อยๆเรื่อยๆมีดเล่มเดียวไม่มีอยู่จริงครับ ซื้อครั้งเดียวไม่มีอยู่จริงนะครับ มีดก็เหมือนเมียนะครับ มีอันแรกแล้วเดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆครับ แนะนำครับซื้อตามที่ท่านชอบนะครับ และซื้อเถอะครับเพราะไงเดี๋ยวก็มีตามๆเราก็ซื้อตามมาครับ ซื้อที่ชอบนะเพราะมีดต้องอยู่กับเราในทุกๆวันนะครับสำหรับเทคนิคเสริมอีกอันนึงครับ อันนี้ผมเสริมให้นะครับว่าท่านลองซื้อไปก่อนก็ได้ครับ ไม่ว่าจะมีดอะไรนะมีด Columbia ไม่ว่าจะรุ่นไหน ท่านลองซื้อไปก่อนครับ ซื้อไปใช้สักเล่มหนึ่งครับรุ่นอะไรก็ได้ซื้อไปครับ ซื้อไปใช้ดูว่าท่านชอบมันจริง ๆ หรือเปล่า ท่านพร้อมที่จะมีมันติดไว้ใช้งาน ท่านชอบมันหรือเปล่าด้วยรูปลักษณ์อะไรความคมสมรรถภาพ ท่านชอบมันจริงๆหรือเปล่าลองซื้อทดลองใช้ก็ได้ครับ หรือบางทีท่านอาจจะลองซื้อเป็นรุ่นเล็ก ๆ แบบนี้ก่อนก็ได้ครับลองใช้งานตัดหั่นไปเชิงทั่วไปใช้ดีไหมถ้าชอบอาจจะไปดูรุ่นอื่นๆต่อไปนะครับ ถ้าไม่ชอบเราก็จบแค่เล่มนี้เล่มเดียวนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเสริมไว้ให้นะครับ สุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ก็เป็นเทคนิคคร่าวๆมาแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะครับ หรือผู้ที่เพิ่งเข้าสู่วงการมีดนะครับ การเลือกมีดเล่มแรกนะครับ1นะครับ เลือกตามที่ท่านชอบนะครับ2ชอบอันไหนก็ซื้อเถอะครับ บางทีมีดไม่ได้มีตลอดนะครับ อาจจะหมดขาดตลาด ชอบอันไหนซื้อเถอะครับ เดี๋ยวมันก็มีตามมาเรื่อยๆครับ อาจจะมีเล่มต่อไปเล่มต่อไปเล่มต่อไป เผลอๆบางท่านมีเยอะกว่าผมมีเยอะกว่าร้านขายมีดอีกนะครับ ก็ขอฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับ ท่านใดสวยชอบถูกใจนะครับ ก็ ซื้อเถอะครับ มันเป็นความสุขทางใจนะครับ บางท่านไม่ได้ซื้อไปใช้งานนะครับ ซื้อไปลูบคลำจับ หรือบางท่านซื้อไปวางไว้เฉยๆ ก็มีความสุขแล้วนะครับ ความสุขของเรานะครับ ซื้อตามที่เราชอบนะครับ อย่าฟังคนอื่นมาครับ บางคนอาจจะบอกว่ามีดอันนู้นดี อันนี้ไม่ดี ดีเราไม่ดีเรา ดีเขาไม่ดีเขาไม่เหมือนกันนะครับ เลือกตามที่ท่านชอบนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเทคนิคการพูดคุยในเรื่องอะไรก็ขอให้เราติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาและขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับ